เป็นซึมเศร้ากินเหล้าได้ไหม อันนี้ตอบเลยว่าไม่ควรกินเลยนะครับ เพราะว่าตัวโรคซึมเศร้าปัจจุบันเรารู้แล้วมันเป็นโรคที่สารเคมีในสมองเนี่ยมันทำงานไม่สมดุลใช่ไหม แล้วมันก็จะเมื่อเวลาผ่านไปมันก็จะแย่ลงเรื่อยๆถ้าไม่ได้รักษา ตัวเหล้าหรือแอลกอฮอล์เนี่ยมันจะเป็นไม่ว่าจะเป็นเหล้าเบียร์ไวน์พวกนี้นะครับ มันมีผลต่อสมองเนี่ยเยอะแน่นอน เพราะอย่างที่เห็นนะว่ากินไปคนปกติกินไปก็ยังเมาเลยถูกไหม แต่นอกจากการเมาแล้วเนี่ยมันจะทำให้สมองเนี่ยมีการทำงานแย่ลงด้วยนะครับ ก็คือสมองก็จะอ่อนแอลง เพราะว่ามันก็เป็นพิษใช่ไหม อันนั้นมันก็สมองก็ทำงานแย่ลง ยิ่งตัวโรคซึมเศร้าที่มันทำงานไม่สมดุลอยู่แล้ว พอไปเจอเหล้าอีก มันก็ยิ่งทำงานแย่ลงไปอีก ดังนั้น คนไข้ที่มีการเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยเวลาดื่มเหล้าอาการจะแย่ลงเรื่อยๆ แต่เราก็จะเห็นว่าบางคนเนี่ยไปดื่มเหล้าอ่ะ เพราะว่าบางคนบอกว่าเหมือนดื่มย้อมใจ ดื่มให้รู้สึกสบายใจขึ้น คือหมอจะบอกว่าการดื่มเหล้าเนี่ยมันเหมือนการเอาความสุขล่วงหน้ามาใช้ เหมือนกู้หนี้นอกระบบอ่ะ มันเหมือนจะเบาลงบ้าง มัน มันการดื่มเหล้าเนี่ยมันทำให้เหมือนแบบเหมือนลืมไปชั่วคราวตอนที่เมาอ่ะ มัน มันไม่ใช่ลืมเรื่องไปเลยนะ ปัญหามันไม่ถูกแก้ มันเหมือนให้เราลืมปัญหา แต่มันไม่เคยแก้ปัญหาให้เรานะครับ อันนั้น เมื่อส่างเมาเนี่ยอารมณ์จิตตกจะหนักกว่าเดิม เราจะไม่ใช่หนักเท่าเดิมนะ มันจะหนักกว่าเดิมมากๆ คือกู้หนี้นอกระบบมาดอกมันแพงใช่ไหม ความเศร้าเอายืมมาแบบเอามาใช้ล่วง เอาแบบความสุขมาใช้ล่วงหน้าเนี่ย ดอกมันแพงอันนั้นก็จะเศร้าหนัก คนหลายๆคนก็จะยิ่งหดหู่ไปกันใหญ่นะครับ ดังนั้นก็เลยเป็นวัฏจักรว่าหดหู่ก็เลยไปกินเพิ่ม มันก็เลยกลายเป็นติดเหล้าขึ้นมาอีกโรคหนึ่งเลยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยตัวเหล้าเนี่ยเหล้าเบียร์ไวน์แอลกอฮอล์ทั้งหลายเนี่ยมันก็จะไปบล็อกยาด้วย บางคนกินยารักษาซึมเศร้าอยู่ มันก็ทำให้ยาออกฤทธิ์ได้ไม่เต็มที่ หลายๆคนก็เลยรักษาแล้วก็ไม่หายสักทีแล้วกลายเป็นเรื้อรังนั่นเองนะครับ